โทน ถ้วยปาเนตโทนนะคะ ขนาด สี่จุดห้า เซนค่ะ ขนาดก้น สี่จุดห้า แพ็คหนึ่งมี ห้าสิบ ใบ จากราคา ยี่สิบห้า บาท เหลือราคา ยี่สิบ บาทค่ะ
โอ้
อ่า ต่อไปเป็น กระทงบราวนี่นะคะ กระทงบราวนี่ ไว้ใส่เอ่อบราวนี่ เข้าเตาอบได้เลยค่ะ ขนาดก้น สี่จุดห้า เซน จากราคาแถวละ เจ็ดสิบ บาท เหลือ หกสิบ บาทค่ะ ที่แยกไข่ขาวค่ะลูก
วันนี้
อ่า
วันนี้ จ้าจ้า
อันนี้นะคะ เป็นที่แยกไข่ขาวค่ะ ไข่แดงไข่ขาวแยก จากปกติ ยี่สิบ บาท นี่นะคะ ด้ามยาวค่ะ เหลืออันละ สิบห้า บาท ลูกค้าสามารถติดตามและสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับสินค้า ราคาสะใจเดือนเมษายนได้ที่เพจ Facebook Bakery Land การนะคะ หรือถ้าลูกค้าอยู่ใกล้ๆ สามารถเข้ามาดูสินค้าและเลือกซื้อที่หน้าร้านได้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาที่ร้าน ทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ